ระดับการศึกษาเฉียนวิยเฉวินัเสล่ทอเออร์ยวนทเออร์ยวนอนุบาลยเออร์ยวนยเออร์ยวนระดับศึกษาเขี 小学มัธยมศึกษา中学งมัธยมต้น初中初中มัธยมปลาย高中高中วิทยาลัยวิชาชีพ 专科学校，专科学校。l n 里尼亚对，本科，本科。l n 里 t 亚 o 研究生，研究生。l n 里尼亚诶，博士，博士。 陈皮，年级，年级。